มาฟังเรื่องเล่าจากครูมัดซีกันต่อนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เป็นตอนที่17แล้ว ในการเล่าบอกเลยว่าไม่ได้มีสคริปต์แล้วก็บางช่วงถ้าหากว่าเดินทางไปต่างจังหวัดหรือออกไปทำงานนอกสถานที่ก็จะเล่าถึงความผูกพัน อะไรบ้างที่เกี่ยวกับสถานที่เหล่านั้นนะคะทีนี้ในเส้นทางของการเรียนหนังสือนะคะในช่วงที่เรียนอยู่ชั้นมศ.1 ถึงมศ. 3 คำว่ามศ.ในยุคนั้นก็คือมัธยมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่3ในตอนนั้นน่ะเขาใช้ตัวย่อมจุดแล้วก็สศาลาจุดนะคะ นะคะแต่ปัจจุบันนี้ใช้มจุดเฉยๆนะตอนเรียนอยู่ที่ทุ่งใหญ่นะคะก็ ในตอนเด็กๆเราก็จะเป็นคนที่ชอบแสดงออกนะคะแต่ว่า ด้วยความที่ เป็นเด็กตัวอ้วนดำนะคะก็เลย พร้อมกับไม่มีตังค์นะคะก็คืออยากเวลามีงานอะไรของโรงเรียนเราก็อยากขึ้นเวทีนะแต่เราก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ถูกเลือกเพราะในยุคก่อนนู้นนะคะเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เงินต้องออกเองนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องออกเพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะ ขึ้นไปตรงนั้นเลยยกเว้นว่า มันจะมีวงดนตรีของโรงเรียนที่ เขามีวงดนตรีลูกทุ่งนะเราก็ อยากเป็นนักร้องด้วยอะไรประมาณนี้แล้วเราก็ได้เป็นแต่ว่าถ้าไปงานที่ไหนก็คือใส่ชุดนักเรียนตรงนั้นก็พอได้แล้วก็ได้มีโอกาสได้เป็นนักร้องของวงดนตรีโรงเรียนนะคะซึ่งถามว่าร้องดีไหมก็ ไม่ได้ร้องดีหรอกค่ะแต่มันเป็นความฝันของเด็กคนหนึ่งว่าฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าอยากเป็นนักร้องนะคะตรงนั้นก็ได้ลุกขึ้นมาทำ แต่เรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนเสียงดีมีเพื่อนเราเสียงดีกว่าตั้งหลายคนเลยแต่อาศัยว่าเรากล้าแสดงออกกล้าจับไมค์ออกหน้าเวทีอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เลยคุณครูก็เลยให้โอกาสที่จะไปทำหน้าที่ตรงนั้นก็จะมีงานวัดหรืองานอะไรก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้ก็ไปตามภาษาเด็กๆนะแล้วก็ ตรงนั้นก็มีโอกาสได้ฝึกในเรื่องของ ความไม่ประมาทเมื่อไปเจอกับผู้คนหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วการที่เราได้ออกบ่อยๆบ่อยๆก็ทำให้เราได้ติดตัวเรามานะคะความกล้าก็ติดตัวเรามาจนถึงทุกวันนี้นะคะ นั่นแหละเหตุผลหนึ่งที่ก็คือ อยากเป็นคนแสดงแต่ถ้าเป็นเรื่องของการแสดงบนเวทีการร่ายรำ หรือ การเป็นรัมเมเยอร์เชียร์ลีดเดอร์นี่ ไม่มีโอกาสได้เป็นเลย <laughs> นะคะเพราะไม่โดนไม่ถูกเลือกนะคะซึ่งมันทุกอย่างมันแตกต่างกับสมัยนี้นะแต่ว่าเราเข้าใจตัวเองนะว่าเราที่คุณครูก็ไม่เลือกเพราะเป็นแบบนี้ ก็เลยตั้งแต่ยุคนั้นเลยก็เริ่มออกกำลังกายค่ะทุกคนค่ะ ตื่นเช้ามาก็จะวิ่งค่ะแล้วก็บังเอิญว่าตอนที่เราไปอยู่ ที่โรงเรียนนะคะซึ่งที่เคยเล่าให้ฟังว่า ผู้ปกครองก็จะ ไปสร้างเป็น คล้ายๆเขียงนานะคะแล้วก็แต่ละบ้านก็คือหลังเล็กๆแล้วก็อยู่หลังบ้านพักครูนะคะ ใครบ้างที่มีสิทธิ์ไปสร้างตรงนั้นก็คือสมมติว่า ครอบครัวนี้มีลูกมีหลาน ที่อยู่ไกลๆหลายๆคน4คน5คนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปสร้างบ้านคุณครูก็อนุญาตให้อยู่แต่ว่าสำหรับคุณแม่ซีเองอ่ะก็ไปอาศัยบ้านเพื่อนที่สนิทกันนะคะก็คือชื่อแต๋วชื่อสุวิทย์นี่ผู้หญิงนะ <laughs> แล้วก็มีน้องของแต๋วด้วยก็เลยอยู่บ้านนั้นกัน4คนน้องสาวนะก็อยู่กัน4คน เช้ามาคุณครูก็จะปลุกให้พวกเราออกไปออกกำลังกายนะคะ <coughs> ทุกวันนะคะก็วิ่งกันทุกวันเลยนะคะก็มันเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตนะเราก็มีโอกาสได้ออกกำลังกายมาเรื่อยๆถามว่าการออกกำลังกายของเราเนี่ยทำให้เรา หุ่นลดลงไหมก็ไม่ลดนะคะเพราะเรายังเด็กไงคะก็ออกไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้ว ทำยังไงดีก็กลับมาถึงเราก็จะซิทอัพฝึกซิทอัพค่ะทุกคนค่ะซิทอัพได้วันละ200 <laughs> คือพยายามมากก็ได้วันละ200แล้วก็ทำให้เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมาตั้งแต่ยุคนั้นนะคะก็คือมีความรู้สึกว่าการออกกำลังกายนี่คือกิจวัตรประจำวันของเราล่ะแต่ว่าพอเวลาผ่านไป โตขึ้นก็จะเปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกายไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้การออกกำลังกายก็ก่อนหน้านี้ก็คือเดินรอบบ้านอะไรประมาณนี้แต่ว่าในตอนนี้ก็คือเนื่องจากว่าเรามีช่อง ที่เราสามารถออกไปแสดงได้ไปเต้นเปิดเพลงแล้วก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาอยู่ตรงนั้นนะคะนั่นคือสิ่งที่เราได้จากการไปอยู่ที่โรงเรียนชนบทมากๆนะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนใหม่ แล้วก็ไปอยู่ในป่านะทุกคนมาอยู่ในป่านะคะเป็นยุคบุกเบิกของโรงเรียนเราก็ต้องช่วยงาน เสาร์อาทิตย์ก็จะต้องไปไดหญ้าถ้าคุณครูก็ต้องทำอะไรไปขุดดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องช่วยกันด้วยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราไปอยู่ที่นั่นนะนักเรียนทั้งหมดก็มีบ้านประมาณ20หลังอ่ะเพราะฉะนั้นก็คุณครูก็จัดกิจกรรมให้เรานะคะแล้วก็ ก็เลยเราก็มีโอกาสได้ทำอะไรแล้วก็มีโอกาสได้เรียนหนังสือโดยอาศัยปัจจัยของเพื่อนเป็นหลัก <laughs> ไม่ค่อยได้มีอะไรเป็นของตัวเองนะคะ ก็ถือว่าเราก็ เป็นหนี้บุญคุณเพื่อนมาจนถึงทุกวันนี้นะคะแต่ว่าทุกคนที่อยู่ที่นั่นบ้านในบ้านสี่คนสี่สาวที่เราอยู่ทุกคนก็มีหน้าที่เจริญก้าวหน้ากันทุกคนเลยเพราะด้วยความที่ต้องมุมานะกันแต่ละคนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากพอในช่วงเวลา3 ปีที่อยู่ที่นั่นนะคะก็ ใช้เวลาในการ ดูแลตัวเองส่วนหนึ่งแล้วก็ท่องหนังสือช่วยงานโรงเรียนอะไรเงี้ยก็ทำหลายๆอย่างไปด้วยกันแต่ว่า ก็มันเป็นความสุขใจของเด็กๆนะเล่นไปทำไปสนุกกันไปนะคะแล้วก็คุณครูแต่ละท่านก็ใจดีกับพวกเรานะคะ เราก็อยู่ที่นั่นจนกระทั่งเรียนจบมศ.3นะคะจบมศ.3ก็คือจบมัธยมต้นทีนี้พอจบมัธยมต้นเราก็ต้องมานั่งคิดแล้วล่ะว่าเราจะไปเรียนที่ไหนต่อ นะคะก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะมาเล่าต่อนะคะว่า จบมัธยมต้นแล้วชีวิตจะดำเนินไปอย่างไรตอนนี้จะเข้มข้นขึ้นมากๆเลยนะคะแต่ละตอนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ